จะเอ๋ วันนี้นะครับเรามาที่ไหนให้ทายเร็ว ดูเอา ตอนนี้เราอยู่เดลีครับ อินเดียจ้า เรามาตามคำเรียกร้องของทุกคนนะเดี๋ยวลองดูว่าจะกินอะไรได้บ้างนะแล้วเราจะออกไปตม.แล้วไปดูกันว่าบรรยากาศที่ ในกรุงเดลีเป็นยังไงนะแล้วเดี๋ยวเราก็จะออกนอกเมืองต่อเลยนะ เราจะพาไปดูชนบทของ เดลีนะครับเราออกจากท่าอากาศยานเดลีเรียบร้อยแล้ววู้อากาศเดี๋ยวสูดอากาศอ่ะ สดชื่นนะเราได้กลิ่นความเจริญขึ้นมาแล้ว
เออถ้า
พอออกมาปุ๊บเนี่ย คุณจะเห็นผู้คนมากมายเลย นะครับเป็นเมืองที่คนหนาแน่นจริงๆนะครับ แล้วก็มีชาวต่างชาติมาเยอะนะคนไทยมา trekking กันเยอะมากเลยนะเมื่อกี้เห็นกลุ่มหนึ่งนะรู้เลยว่าเขามา trekking แน่นอนนะ ก็คือมีเทือกเขาให้คุณได้พิชิตเยอะที่นี่นะแล้วมีสตรีทฟู้ดที่เราต้องมาลองกันแล้วนะจ๊ะ
<laughs> นี่มาถึงก็เจอ KFC นะ
เฮ้ย
ไม่เลวร้ายนะเพื่อน
มี KFC ก็อยู่ได้นะบอกก่อนเทพสามตานมาดลใจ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 เขาไม่เขาจะห้อยพวงมาลัยนะครับเป็น พิธีการของเขานะครับ
ๆเราก็ได้ดอกไม้ด้วย เขาเรียกว่าเป็นการต้อนรับของที่นี่นะคะ เขาก็เลยเอาดอกดาวเรืองมาให้เรามาเป็นผู้ว่าเลย
บอกเลยนะมาอินเดียเนี่ยก้าวไกลนี่ชิดซ้ายเลยกลิ่นความเจริญที่นี่แน่นอนเลย
อ่ะพี่กอฟ
สวัสดีค่ะ Namaste Welcome.
สวัสดีค่ะ Welcome อันนี้เขาต้อนรับแบบว่านามัสเต ก่อนเขาก็ต้อนรับเราด้วยผ้าอันนี้นะคะ
ตอนนี้นะครับเราอยู่โรงแรมแล้ว อาหารอินเดียมื้อแรกของเรา แต่มันอาจจะไม่ได้แบบอินเดียจ๋าเท่าไหร่หรอกคิดว่านะ ก็อันนี้ก็จะเป็นไข่
เหมือนไข่ลูกเขยนะ
ใช่เดี๋ยวชิมกันนะมันก็จะมีน้ำ กลิ่น
เนี่ย
ก็ ไม่เลวร้ายเผ็ดๆอร่อย
ข้าวเขาจะเป็นเม็ดแบบ ข้าวเป็นเม็ดแบบยาวๆเนาะ อันนี้คือ
ลองไก่ อันนี้คือไก่ เขาบอกนะ แล้วชิมนะ
เป็นไง
อร่อยทุกอย่าง
ได้อยู่นะเพราะว่าเรากินข้าวในโรงแรม
กินได้กินได้กินได้
มันก็อาจจะแบบว่า
อันนี้ไม่ใช่อินเดียแล้วอันนี้จีนละ ชูสองนิ้ว เรามาถึงที่แรกแล้วนะครับ คือวัดพระพิฆเนศนะครับ อันศักดิ์สิทธิ์ของเมืองชัยปุระนะครับ องค์สีส้มนะเมืองนี้จะเป็นองค์
หันหลังหันหลังให้ที่บรรยากาศนะคะ golfza งัวตัวนี้คือยังไงคะ
คือเขาปล่อยเดินทั่วหมดนะวัวที่นี่นะก็คือเขาเชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์แทนเทพเจ้านะ ก็คือไม่ว่ามันจะทำอะไรก็ปล่อยมันเดิน
แล้วมีเจ้าของไหม
แต่เดินเข้าบ้านใครก็ไม่มีห้ามใครเป็นเจ้าของนะห้ามซื้อขายห้ามทุกอย่าง คือมันจะเดินไปไหนก็ได้ อยากเข้าไปนอนบ้านใครก็ได้นะ
อันเนี้ยมันสะอาดเกินไปนะเราต้องไปกินสตรีทฟู้ด นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อของไหว้เป็นแบบดอกไม้ขนม
มีอะไรบ้าง
นี่พี่กอบกำลังเอาดอกไม้ชุดละ100 บาท
ได้ละ
นี่นะคะ ก็ของไหว้ก็จะมีมะพร้าว อันนี้นะคะเป็น
พระพิฆเนศนะครับ อันศักดิ์สิทธิ์ของเมืองนี้นะ ว่า
นี่ให้กอล์ฟใส่อย่างนี้เลยเหรอ เรามาขอพรพร้อมๆกันนะคะ อันนี้คือพิธีกรรมนะคะ
นี่นะครับ เราก็ได้นมัสการท่านเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเรามีนี่ใครกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวส่งให้ถึงบ้านเลย ของแท้และแน่นอนนะครับ ขนมที่ออกมาจากวัดที่นี่เลยนะ
คือแม่เขาพูดงี้ว่าเราเป็นของไหว้แล้วพอไหว้เสร็จเขาก็ไหว้ให้กลับมาเป็นสิริมงคลเนาะ
คนศรัทธาเยอะ ใช่ นี่นะครับองค์นี้นะครับ สีส้มนะครับเขาจะเป็น
สีแดงเหรอสีส้มอ๋อสีส้มสีส้ม
ปางสีส้ม อุ้มมองเป็นสีแดงนะครับ เป็นสีส้มนะเป็นองค์ประจำเมืองชัยปุระ
วัน นี้เรามากับgolfzaสาวพาไปบัวก็ให้อธิษฐานไปร่วมกัน
ได้ไป ใช่
ได้พรเหมือนกันนะคะ
ใครดูคลิปนี้ถือว่าได้บุญไปด้วยกันนะครับ ไม่ต้องมาด้วยตัวเอง ผมมาจากการให้แล้ว เขามีความเชื่อนะตามที่หน้าผากตึ้ง นี่ความเฮงจะอยู่ที่ตัวเราแล้วนะ
มาถึงแล้ว แตะให้แตะให้ผู้ชายแตะเหรอ
ตึ้ง ไม่แตะเขาไม่แตะ
แตะเขาแตะเนี่ยเขาแตะเนี่ย
จริงเหรอแต่
เดี๋ยวชอบใส่
นี่ครับ FC ทั้งหลาย
เขาอยู่ระหว่างหัวคิ้วนะ นี่นะคะ เป็นอีกหนึ่งวัดที่มาอินเดียแล้ว ควรที่จะต้องมานะคะ พระพิฆเนศสีส้มศักดิ์สิทธิ์ขอพรได้สมหวังดั่งใจ พอเราไหว้เสร็จเขาก็จะให้ของไหว้เรากลับมาแล้วเอากลับบ้านไปบูชานะคะ นี่นะคะสตรีทฟู้ดกับซ่า
ตอนนี้นะครับเรามาถึงแล้วมาเนมนี่ คำแรกมาแล้ว
เนี่ย
คำที่สอง
เดี๋ยวก็เป็นไง เราลองขอลองคำหนึ่ง นี่เมื่อมันเป็นน้ำ
ไกด์ you eat โอเค
บอกไม่ถูกอ่ะมันกรอบๆมันกรอบๆเปรี้ยวๆเนาะ
ต้องให้พี่โอ test ก่อนเราถึงจะ
เอาพี่ก๊อฟเอาแท่งหนึ่งเขาบอกว่าอร่อย
อร่อย
เอามือถือมาถ่ายให้
นี่นะครับอย่างที่สองของนะนี่ไอติมร้านนี้ ลอง ก็ไม่เลยว่ะ
ให้เท่าไหร่
อร่อย35 รูปีฮะ มันมีผักด้วยว่ะ
ผักหรือเปล่าหรือมันหล่นหรือเปล่า มันเป็นนมอ่ะ เหมือนนมข้นหวานเหมือนนมข้นหวานแล้วแบบว่า ให้เป็นไอติม กินหมดเนาะ นมข้นหวาน
กินน้อยเป็นยากินเยอะเป็นยาธาตุ
นี่นะอินเดียเขามีถังขยะนะทุกคน
นี่
ร้อนนะระวังระวัง
น่าจะร้อนมากด้วย
ร้อนมาก
ร้อนมากแสดงว่าปลอดภัย
อ๋อ แต่แก้วแบบนี้มันปลอดภัย
ปลอดภัยมากบอกแล้วว่าจริงๆเขาสะอาดเพราะว่าของร้อนกินร้อน
ใช่ ใช่
อุ้ยหอมมากเนี่ยเป็นสิ่งที่อุ้มชอบแน่นอน
ข้ามลำบากเดี๋ยวล้ม
โอ้ยอร่อยมาก
ไหนชิมดิ
ใครบอกว่าอาหารอินเดียไม่อร่อยกูไม่เชื่อ
ขอร้อนอุ้ยร้อนไม่ไหวไม่ไหว
ร้อนร้อนร้อน ร้อนร้อน ลิ้นพัง
ได้อยู่ อร่อยค่ะจะบอกว่าชาอร่อยมากจริงๆแล้วฉันก็พิชิตอินเดีย มันคือที่สุดแล้วครับซ่า
ได้กินแล้ว